สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยครับนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาเจ้าตัวใหม่นี้ก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับสกายเลอร์นะครับ นี่เป็นตัวเจาะ ice wall นะ skill ก็ใช้สำหรับการต่อเจาะ ice wall เนาะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวก็ช่องอื่นได้เลยครับ ส่วนผมก็จะทำสุ่มเลขห้อง <laughs> โดยที่ผมจะเอาท่านี้ไปนะครับ นี่งัดทั้งงัด เป็นไง แล้วก็ท่านี้ เอาไปเต้นอะ เอาไปพาเขาเต้นอะเอาทำไมกดไม่ได้วะกดได้ละ มีท่าถ่ายแรงด้วยนะครับ แล้วก็ท่าสกาแล้วก็ท่านี่แหละท่าที่แบบสายเติมอะแรงตอนนี้ก็อยู่แรงแกนแล้วนะครับ แต้ม5,100ก็ อยู่ประมาณ top 5,100เป็น top บัคนะครับ 5,164ก็อยู่ประมาณ เนี่ยประมาณ top 68นี่แหละครับ โอเค เพื่อนๆให้ผมทำไฮไลท์ผมก็ทำให้แล้ว แต่ก็ไม่มีคนดูนะ มีคนขอเข้ามาให้ผมทำไฮไลท์ผมก็ทำให้แล้วนะครับ ลงใน YouTube ถ้าใครอยากไปดูก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมวันนี้ผมไปสุ่มในห้องถ้ายังไง ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ไปเลย
กอง
อ้าวใครเนี่ยใครอะ
เอ้า ก็ผมไง ลืมเปิดไมค์ลืมเปิดไมค์
แก
สวัสดีครับพี่
ใคร อะใคร
เฮ้ยเอาแล้วทำไมพี่พาผมเต้นน่ะ
ใคร เอ้ ยปวดท่านี้อีกแล้วโอ้คืออยากได้มากเลยโอ้
ได้อะไรเหรอครับพี่
โอ้อยากได้
อ๋อท่านี้เหรอครับพี่
อยากได้
มันใช่งัดทางงัดไหมครับ
ท่านั้น
งัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดไงพี่เนี่ย เฮ้ยพี่พาผมเต้นน่ะพี่ทำไมพาผมเต้นน่ะ
ตัว
เนี่ย ผมเป็นอะไรเนี่ยพี่
ปรบมือ ปรบมือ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 เอาจะปรบมือ โอ้
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไปแล้วนะครับ
เอ้า
โอ้โห
เออก็เต้นไม่หยุดเออเออพอแล้ว
เมื่อยมือปะนั่นน่ะ
น่าจะ อุ๊ย มีปักธงด้วย
ปักธงก็มา
ราชาเหรอที่หรือเปล่าไม่ใช่หรอก
เอ้า ทำไมไม่ใช่เนี่ยก็ผมนี่แหละครับราชาหล่อที่
อย่างนั้นแหละ เออขี้โม้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้จักไหมครับราชาหล่อที่
ชื่อก็ไม่ใช่แล้วเสียงก็ไม่ใช่แล้ว
เอ้าไม่ใช่ได้ไงแต่พี่อะคนที่ใช่สำหรับผมเลยนะ
<laughs>
เข้ามาทีนึงก็ต้องรู้แล้วรู้จักราชาหล่อเท่ไหมครับ
รู้จัก
ใช่ทำไม
รู้จักผมไหมครับผมคือราชาเหล่าทีครับ
จะไม่ใช่อ่ะก็ผมนี่แหละ อันนี้ผมมีหัว่ใจให้พี่ด้วย
ไม่ใช ไม่ใช่ เออเต้นแล้วก็เต้นท่านี้อีกอะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ก็รู้ว่าอยากได้ มีแต่ท่านี้แหละท่าปรบมือท่าเดียว
เนี่ยผมมีแต่ท่านี้แหละให้พี่ทั้งสองคนเลยทั้งสามคนเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฟ้า เขาเรียกฟ้าว่าพี่ด้วยฟ้าอยู่ประสีนะ
ป .4 ไม่เป็นไรผมอยู่ป.3
ฟ้าเขาเรียกฟ้าว่าพี่ด้วย
เฮ้ยพี่ ผมไม่ใช่หรอราชาหล่อเท่ได้ไงเนี่ย
เขาไม่ใช่พี่
ผมมีทุกท่าเลยเนี่ย
เขาไม่ใช่พี่
พี่จะเอาท่าไหน <laughs> พี่จะเอาท่าไหนผมได้ทุกท่าเลยตอนเนี้ย เอ้าใครกดเนี่ย <laughs> ผมจะเต้นท่านี้
ผมกดเอง
<laughs> เป็นไง
มันเวอร์
เท่ไหม
ถ้ามา
ผมจะเต้นท่านี้
ถ้ามานี่ก็คือ
ไม่มีไม่มี
โอเคครับเดี๋ยวผมไปละรักทุกคน
โอ้โห
จุ๊บจุ๊บ เจอกันในช่องราชาหล่อเท่
เออไม่เชื่อแล้ว
เอ้าทำไมจะไม่ใช่
พี่โมไปอีก ไม่ใช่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 
ก็ผมนี่แหละราชาหล่อเท่
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงโอ้โห
ไม่ใช่ดูเสียงก็รู้ละ
ก็ผมนี่แหละ
ไม่ใช่
เสียง
ฉันน่ะ
ไม่ใช่
ฉันจะเป็นราชาล่อสาวให้ได้เลย
ไม่ใช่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  ไม่เชื่อไม่เชื่อปักธงก็ไม่เชื่อไม่ใช่อยาก
เอ้า โธ
เขาอ่ยู่หลังแกแล้วนะ
ไหนเออใช่เขาอยู่แรงแกเขาเล่นของ
พอจะมัดใจสาวๆได้ไหมครับพี่ครับพอจะมัดใจสาวๆได้ไหมครับ
แรงมันไม่ได้มาใจสาวๆแต่ความเสมอต้นเสมอปลายเฮ้ยเออ
เอาเหรอ โอ้โห โดนใจเอาไปหนึ่งหัวใจพี่ เอาไหมเนี่ยผมให้พี่เนี่ย
ปรบมือปรบมือ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปแล้วนะ ครับ
ไม่ที
เฮ้ย
โอ้โห มีคนเอามาแล้วนะ
มันออกง่ายเกิน
หมัดใหม่แล้วครับพี่
คุยแกนมายังไงเนี่ย
หมัดใหม่แล้วพี่ เมื่อกี้พี่พูดถึงอะไรกันอยู่ครับ
โอ้แรงแกน โอ้โอ้
โอ้ใจเย็นพี่ใจเย็น
โอ้โอ้แรงแกนโอ้
แกนมา
โอ้
<laughs> พี่
เกิดมาคือพบเคยเจอโอ้แกนสองดาวโอ้
ดูนี่
โอ้
เป็นไงท่างัดทางงัดเท่ไหมพี่
ไหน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 
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอาท่านี้ดิ
เฮ้ย
ท่านี้อ่ะ
มาไงวะได้แกนเนี่ย
เกินเกิน
ขอแคปหน่อยลง story
Okay.
เป็นไงพี่
อยู่ดีก็เข้า
พี่ รอด
อ้าวไม่
ผมว่าเรามานี่ดีกว่า
ขอ
เดี๋ยวให้พี่เขาแคปรูปพี่คนไหนพี่จะแคปรูปกดท่าเท่ๆพร้อมกันก็ได้
โอ้ นี่นะ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งนะ
ครับพี่
เกินเกินไปเกินไปบางทีเด็ดเกินไปเกินไป
เดี๋ยวผมนับนะเดี๋ยวผมนับพี่กดท่าอะไรก็ได้นะ
เกินไปเกินไป
ได้ไหมพี่ผมจะแคปรูปหน่อย
โอ้เกิดมาคือพลโอ้มาเดินคนเอ้ยบัก
ครับ
<laughs> มาเดี๋ยว
อะไร โอ้ โอ้
ปักธงปักธงปักธงต้องมา
ผมมีท่านี้อ่ะผมจะกดท่านี้อ่ะพี่กดท่าอะไรก็ได้นะเดี๋ยวผมให้สัญญาณ
ปักคือต้องมา
ท่าหมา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 
หนึ่งเดี๋ยว ให้ท่าหยุดก่อน ท่ามา หนึ่งสองสาม
โอ้โอ้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้พี่
อะไร
หนึ่ง
โอ
สอง้สาม เฮ้ยกดพร้อมกันกับผมเลย
เอากดผิด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอา โอเคโอเคอีกรอบก็ได้พี่ อีกรอบนะพี่ เดี๋ยวกดพร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอเค ว่าแล้วปักธงต้องมา
<laughs>
ปักกูเฉย
เออว่าแล้วโอ้โอ้โอ้
พี่พี่ พี่พี่รู้จักราชาล่อไก่ไหม
FC FC
ไม่ใช่ใครเฉย
เอ้า ก็ผมนี่แหละราชาล่อไก่
เกิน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 ไป
พี่ว่าพี่ไอพี่ว่าท่าเต้นนี้มันเข้ากับเพลงอะไร ท่าเต้นนี้อะท่าเต้นเนี่ยที่ผมกดอยู่เนี่ย
ไหน
เอ้าผมกดทำไมผมกดคนเดียวขึ้นสี่คนเลยอะ
ดนตรีมา
<laughs>
แต่แด่แด่ แต่แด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 ่
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ชาย
เนี่ย ครับผมครับ
ครับ โอ้โห
哎呀，ใช่ใช่
โอ้โหพี่ โคตรแข็งแรงพี่ทำได้ไงผมมีแต่ท่านี้อ่ะ ชึบชึบชึบเฮ้ยพี่ก็มี
เออ
โคตรเท่อะพี่มาเต้นพร้อมกันกับผมมาหนึ่งสองสาม ท่านี้เอาใหม่นะ
เราเล่นแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวผมว่าจะแคปรูปหน่อยพี่
ทำไม
หนึ่งสองสาม
โอ้เกิ
ผมกดผิดพี่ขอโทษ
น
พี่เอาใหม่นะ
อะไร
หนึ่งสองสาม เอา แล้ว เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้พร้อมพร้อมจริงๆแล้วพี่หนึ่งสองสาม
งัดทั้ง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 งัด
<laughs>
ก็ย้อนว่าหากเจ้าแห้งสิให้แสดงจังใดที่อายส่วนไปหาหนอมไม่กับพอได้ใกล้ได้แย้งหากเจ้าบ่มีภัยทอหน้าบ่รอแต่หากหลายคันเจ้าบ่มีทางไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
โอ้เทพเกิน
พี่ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อแรงแกนเลยนะ
เอ้าผมเหรอพี่ก็แกนเหมือนกันนี่แกน3 ดาวเลย
เกินไปป่ะใช่เหรอ
ใช่ผมดูของพี่ละ ใช่ปะ ให้พี่นั่นแกน3 ดาวเลย
ใช่เหรอ
พี่ชื่ออะไรเนี่ยผมยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
แล้วพี่ชื่ออะไร
ผมเหรอชื่อเทพ
ครับอ๋อผมชื่ออะไรไม่จำไม่ได้
เอ้าเอาดีๆพี่ชื่ออะไรผมอยากรู้จักชื่อพี่
อืมครับ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้
เอ้าอะไรครับเนี่ยพี่ผมมีท่านี้ด้วยไงเท่ไหม
โอ้เทเกิน
พี่ได้ตัวละครใหม่ยังอ่ะ
ยังอ่ะ
พี่ว่ามันดีไหม
สวยนะ
อ๋อสำหรับผมก็ว่าดีนะมันก็ดีนะพี่จอยวอลเถอะแล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไร
อ๋อผมนึกว่าพี่
เติมทุกซีซั่นด้วย
ผมนึกว่าพี่
<chuckles>
จะเล่นผมเลยสุ่มในห้องมาพี่ยังไม่บอกชื่อผมเลยนะ
อือฮึ
พี่ชื่ออะไรพี่ยังไม่บอกผมเลย
ผมชื่ออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมพี่จำไม่ได้เนี่ยพี่อายุเท่าไหร่13 เป็นพี่ผมอายุ11
สาม ครับ มั่วมั่ว
จริงจริงจริงมันคือความจริง <laughs> เน็ตพี่ไม่น่าไหวนะโอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับรักนะครับพี่ไม่บอกรักผมเลยเหรอผมบอกรักพี่อะ <laughs> โอเคครับพี่
ลาครับ
<laughs> โอ้โห พี่ทีมเดียวกันปะเนี่ยพี่ครับ
โอ้โห
พี่ทีมเดียวกันปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหอะไรพี่
แรงแหละอ๋อ
โอ้โหแก
พี่ทีมเดียวกันปะเนี่ยใส่เสื้อฟุตบอลเหมือนกันเลย
ใช่ครับใช่ครับมาด้วยกันครับ
อ๋อพี่เป็นแฟนกันเหรอครับ
โสดครับโสด
โอ้โห
โอ้โห ดีเลยครับผมเห็นพี่ผู้หญิงคนนี้ผมก็รู้เลยแบบต้องมีคนในใจอยู่แน่เลย
แก อะไร
โอ้โหเอาเฮ้ย
อันนี้ใครพูดเนี่ย
<laughs> ผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเสื้อขาวไงคนเสื้อขาวอะ
คนเสื้อเนี่ยลายไฟอะลายไฟอะถือคาตานะอยู่อะพี่เนี่ยผมถือคาตานะอยู่เนี่ยโอ้โหเสียงอะไรพี่เมื่อกี้ปิ้งผมมี
โอ้โห
ดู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 นี่ดูนี่ดูนี่
เก๋เก๋
ฟังเสียง
เฮ้ยนี่มัน เสียง intro ของ
เสียง
ใช่นารูโตะไหมพี่ใช่นารูโตะไหมครับ
มันคุ้นๆ <laughs> ใช่ใช่ครับนารูโตะ
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ย อัด
พี่ชื่ออะไรครับคนนั้นอะ
คนไหนครับคนไหนก็
คนเสื้อสีส้มอะ
เสื้อสีส้มน้ำผึ้ง
ชื่อ
อ๋อ
ครับ
น้ำผึ้งครับ
พี่น้ำผึ้งเหรอครับพี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูอายุ15 ค่ะ
เฮ้ยจริงดิพี่เท่ากันเลย
ตอนแหล
เอาพี่อย่าไปว่าพี่เขาดิ
โอ้โห
ใช่เหรอ
ถ้าผม add ไปพี่รับไหมเนี่ยเอ้ย
ไม่รับไม่รับไม่รับ
ใจเย็นครับพี่พี่เป็นแฟนกันปะเนี่ยเอาดีๆพี่
อุ้ย เก๋เก๋
นี่ผมมีท่าใหม่ด้วยเป็นไง พี่จะเอาได้ไหนผมได้ทุกท่า
ใครอยากขอใครอยาก
ท่ายาก ได้ครับพี่
เฮ้ย
<laughs>
ปักธง
เฮ้ย
เต้นต่อไปรอแล้วนะ
อะไร
วันละท่าสองท่า
คุณเอาท่าปักธงมาปักอย่างนี้ไม่ได้นะ
อะทำไมล่ะครับพี่
พื้นที่นี้มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
อ๋อ ต้อง
นี่ใครพูดครับเนี่ย
ปักในไหนพี่ ปักในใจพี่
นี่ใครพูด
นี่ใช่ไหมพี่ชื่ออะไรแล้วนะผมลืมชื่อ <laughs> พี่พึ่งใช่ไหม เออผมว่าจะเอาไปปักในใจพี่พึ่งอยู่อะจะได้ไหมพี่เสื้อรักบอล
ใช่ครับ ได้
โอ้ โอ้
ได้
<laughs> โอ้โอ้ใจเย็นพี่โอ้
โอ้ โอ้
เออ
มันมีคนทักมา เฮ้ย
ยังปันไปไปไปเข้าโซนก็ได้ไปสักห้องไปพี่ผมไปแดะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ขอทำคลิปได้ไหมเนี่ย
โอ้เฮ้ยเอาเฮ้ย
โอ้
มีคนโทรมาครับท่านผู้ชม
<laughs>
ขอทำคลิปได้ปะครับเนี่ย
ได้ครับสำหรับพี่ผมไปได้ทุกที่อ่ะกับพี่พึ่งอ่ะ
แบบ
โหลไม่เล่นไม่เล่นเล่นเอาเล่นฟีฟายอยู่
ฮะ อะไรนะ
อุ๊ย
เออไปทิ้งโทรศัพท์เลย
ว่า
เอ้า
ที่โทรศัพท์
สรุปพี่เป็นแฟนกันปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อกำลังดูใจกันอยู่ว่างั้นถ้าผมอยากดูใจพี่พึ่งด้วยเนี่ยจะเป็นไรไหมครับเนี่ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
โอ้โห ช่วยด้วยครับ
โสดค่ะ
เอาโทรศัพท์ผมเข้าศูนย์ที
ถ้าผมได้ทุกท่าเลยนะพี่จะเอาท่าอะไรอ่ะ
อื้อหือ
เนี่ยผมได้
โอ้ย ว่า
อื้อหือ อื้อหื
<laughs>
อ เติมเยอะเกิน
ผมไม่เอกจะโม้ผมมีท่าเนี้ย
โอ้ ยโคตรเท่พี่
เป็นไง อย่างเท่
โอเคครับถ้าไม่เข้าถ้าพี่ไม่ทำคลิปผมไปแล้วนะพี่พึ่ง
ฮะห้าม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 
ได้พี่จะทำหน้านี้ใช่ไหม
แป๊บนึงโอเค
หน้าล็อบบี้นี้ใช่ไหมครับผมจะได้นับให้
ได้
น้องน้องน้องชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไร
มี ใครมีท่าไหนบ้างอะมีท่าไหนบ้าง
ผมชื่อต้อยมีผมมีทุกท่าพี่เจ้าท่าไหนล่ะผมมีทุกท่า
เอ๋ ขอท่าปักธง
เอาท่าขอท่าปักธง
ได้ครับเดี๋ยวผมนับให้นะพี่กดพร้อมกันแล้วกัน หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ จะเต้นท่าไหนวะ
โอ้พร้อมจริงๆเลยครับ
ขอ
<laughs> อุ้ยท่าใหม่โคตรเท่ ท่าใหม่ผมยังไม่มีผมลืมบอก
เฮ้ย
<laughs> เหลืออีกสามจ้องโอเค เดี๋ยวนับใหม่นะเดี๋ยวผมนับใหม่เอาให้พร้อม หนึ่งสองสาม พี่เขาอยู่ไหมเนี่ย
แป๊บแป๊บ
ไปก็ไป
<laughs>
แป๊บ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 นะครับผมตอบแชทเพื่อนอยู่
ใช่หรือเปล่าพี่ตอบแชทแฟนหรือเปล่า
โอ้ ยใช่ตอบแชทแฟนหรือเปล่า
ถ้าพี่ตอบแชทแฟนพี่เพิ่งเสร็จผมเลยนะเนี่ย
เอามา
<laughs> หยอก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 
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอายังอ่ะ
มาเดี๋ยวผมนับใหม่นะ
มาแล้วมาแล้ว
หนึ่งสองสาม โอ้ยพี่คนนี้ก็ถ่ายเติมนี่หว่าพี่ดับเปอร์ โคตรเท่
ด็อปเปอร์สายเติมจัด
โอ้โห
ดูจากชุดพี่เขาก็น่าจะรู้ละโคตรเท่
เออโห
เรื่องพี่เขามีหน้านี้ด้วยโอเคยังครับพี่พึ่ง
โอเคครับ
ครับไปแล้วนะครับ
ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เล่น ด้วยกันเล่นด้วยกันดีน้อง
มา
มีวาร์ปไหมครับเนี่ยพี่พึ่งเนี่ย
มีครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้
<laughs> ขอแน่ครับ
เคน เคนไตครับเคนไต หัวเคนไต
แป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
เออให้ด้วยเหรอ เล่นด้วยกันเปล่าน้อง
ผมเหรอผมไม่น่าจะได้เล่นอ่ะผม
อ่า
ขอปักธงหน่อยครับ
ทำไมอะ
ผมน่าจะไปสุ่มเลขห้องต่อไงพี่มา อีกรอบพี่ขออีกรอบ
โอเค
ขอบคุณเลยครับอีกรอบ
หนึ่ง
พี่ทำ YouTube ปะเนี่ย
หนึ่งสองสาม เอาใหม่พี
หนูขอโทษขอโทษ
่พึ่งยังไม่กดอ่ะ
หนูขอโทษ
เอาใหม่นะ
หนูไม่ได้ฟัง
เอาใหม่นะพี่ดอปเปอร์ พี่เขาน่าจะอัด
เอาไหม
หนึ่งสองสาม เออนั่นแหละเฟี้ยวโอเคนะพี่ผมไปแล้วนะพี่พึ่งครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับโอเคครับน้องก้อย
ครับผม <laughs> เขาจำชื่อผมได้ด้วยน้องต้อยประสัน น้องเมย์สวัสดีครับจำพี่ได้ปะ
ฮะ
โอ้ แกรนด์มาสเตอร์โอ้ทำไมพี่เคลื่อนไหวจังอะ
ผมก็เล่นปกตินี่แหละครับพี่
โอ้โห
น้อง
ใช่เหรอพี่โอ้แต่พี่ก็โอ้โหพี่โคตรเคลื่อนไหวอะป้าพี่ไม่หลับไม่นอนเลยเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้โห ก็นอนอยู่ครับพี่
ป้าแต่โอ้โหผมว่านี่เจอคนโหดวันนี้พี่ไอ้แรงค์พี่เมื่อก่อนเอ้ยซีซั่นเมื่อกี้พี่กี่ดาวครับ
ซีซั่นที่แล้วก็ 5ดาวครับพี่
ที่รับเรื่องนี้
โอ้โห เจอคนโหด <laughs> ป้า
พี่ผมมีท่านี้ด้วยพี่เติมยังโคตรเท่เลยท่านี้
โอ้โห อะ
เนี่ยท่าที่ผมเต้นอยู่เนี่ยเท่ไหมครับพี่
อะไรครับ
เอ้า
ไหนพี่
พี่ไม่เห็นเหรอเนี่ย
ยังเลยครับอ๋อเห็นแล้วครับพี่
เท่ไหมครับพี่เติมยังเนี่ย
เท่ครับเท่เท่เท่เกิน
พี่เติมยังเนี่ย
พี่เล่นโทรศัพท์หรือ
เล่นในคอมครับเล่นในคอมครับ
คอมครับ อ๋อพี่เล่นเอ้าพี่เล่นคนเดียวเหรอครับหรือเล่นกับทีม
เล่นกับทีมนะครับเล่นคนเดียวมันไม่สนุก
อ๋อครับว้าแต่ขึ้นไปพี่ยังไงนะหึพี่
<laughs> ไม่ได้โป
รับแอดหนูหน่อย
ผมไม่ได้โป น้อง รับ add น้องเมย์เหรอครับ
ค่ะ
น้องเมย์ต้องบอกรัก <laughs> ต้องบอกรักพี่ก่อนถึงจะรับ <laughs> บอกว่าบอกรักต้อยก่อน
<laughs> นี่ พี่พี่ไลน์นะเนี่ยพี่ไลน์นะเนี่ยอ๋อแต่โอโอผมขอนับถือผมขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอพี่
<laughs>
<laughs> พี่เอ้ยน้องเมย์ใจเย็นๆน้องเมย์มีท่าไหมอ่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น <laughs> พี่
โอ้โห ไม่เป็นไรถ้างั้น
พี่สุ่มเลขทีมมาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
เอ้าน้องเมย์รู้ได้ไงเนี่ย
อ๋อผมก็สุ่มเลขมาเหมือนกันครับ
โอเคเอางี้ผมอยากผมว่าจะแคปรูปกับน้องเมย์ไงพี่มีท่าอะไรตอนเนี้ยใช่ครับ
ผมเหรอครับผมมีนี่
เอ้ย ท่า
มีนี่
ท่ารถก็เท่นะพี่ท่ารถก็ได้ถ้างั้น
มีนี่ มีนี่
มาเดี๋ยวผมให้สัญญาณนะน้องเมย์ก็ยืนอยู่เฉยๆก็ได้เดี๋ยวผมแคปรูป
โอเคครับ
หนึ่งสองสาม โคตรเท่อะ
เอ้ยเกิน เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยผมว่าผมเจอคนในคลิปอะผมว่า
คนในคลิปยังไงล่ะพี่
ซีโฟ เมืองไทยไหมครับเนี่ย
ผมเหรอต้อยผมชื่อต้อยครับพี่
ใช่ชื่อต้อยผมว่าคนนะเหมือน ผมดูช่องอยู่
ผมชื่อต้อย
พี่ พี่ก็มีช่องใช่ไหมผมว่าน่าเห็นเลย
มีครับ ใน YouTube
ไหนพี่อ่ะพี่พิมพ์ให้ผมหน่อย
ไม่
พี่พิมพ์ให้ผมหน่อยเผื่อผมจะไปติดตาม
เอ้า
เดี๋ยวผมไปติดตามแล้วผมไปกดไลค์ให้พี่
ขอบคุณครับ
ครับ
ตามนี้เลยนะพี่
อ่าพิมพ์ใน
พี่ใช่ครับ
YouTube เลยใช่ไหมครับ อ๋อครับผม
น้องเมย์จะกดอย่างเดียวใจเย็นน้องเมย์อะไรนะพี่
อันนี้พี่ได้ทำคลิปไหมครับ ทำคลิปไหมครับเนี่ย
ทำครับพี่ค้นหาช่องนี้เลยนะครับ
อ่า
เจอแน่นอน100%ครับ
โอเค
ครับผม
โอ้โหแต่ก็ได้ออก YouTube อ๋อ
หยอกหยอกผมซีโฟวังไทยครับ
เย้
<laughs> พี่จะไปหาจริงเลยเนี่ยชื่อเนี้ยผมซีโฟวังไทยครับ
อะอะไรนะครับ อ้าวอ้าวเจอตัวจริงเลย
<laughs> ผม
ผมว่านะว่าผมติดตามอยู่นะผมดูคลิปเลย
เอ้ย ครับผมขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมจะไปปักธงด้วยอ่ะโอ้โหว่าแล้วต้องซีโฟเมืองไทยผมแบบว่าผมจำเสียงได้ไง
ผมชอบ reaction พี่แบบพี่เข้ามาก็แบบ <laughs> โอ้เปิดไมค์ ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว
ผมเหงาพี่
อ๋อ
ผมเศร้าอ่ะพี่
ทำไมเหรอครับ
ผมเศร้าผมเศร้าอ่าแฟนไม่เข้าใจกันครับ
อ๋อแล้วพี่อายุเท่าไหร่เนี่ยน่าจะมีอายุละ
ไม่เข้าใจ อายุ17 ปีครับผมแต่เสียงผมใหญ่เฉย
อายุเท่าไหร่นะ 17
17 ปีครับ 17ปี
ก็เท่าผมเลย 17 ปี
เจอ แต่เสียงผมใหญ่ครับ
อ๋อ ใช่ใช่เสียงใหญ่จริงพี่ขอให้คืนดีกันไวๆครับ
อ๋อครับผม ครับตอนนี้กำลังเดือดอยู่ครับ
เสียงพี่เหมือนพี่เนมเลย
โอ้รีบรีบรีบง้อเลยพี่ <laughs>
นะจำเสียงซีโฟได้ผมว่าเลย
รีบง้อเลยนะพี่
โอ้ยโหขึ้นไวเกินเอ้าพี่ไปทำคลิปไปปักธงเหรอ
ทำครับผมว่าจะท่าใหม่นี่แหละ
อ๋อครับว่าจะทำเอ้าแล้วลงคลิปวันไหนครับเนี่ย
ลงคลิปพรุ่งนี้ครับเอ้ยลงคลิปวันนี้แหละครับลงคลิปวันนี้ตอนเย็น1
โอเค
ทุ่มนะครับ
ผมติดตามพี่อยู่นะเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับดีใจอ่ะเจอ FC
ครับผม <laughs> ได้เจอ
เหมือนพี่เนม
เฮ้ย
ผมเพิ่งสุ่มห้องมาเนี่ย
เหมือนพี่เนมก็พี่นี่แหละพี่เนมน้องเมย์
ห้องแรก จะเข้า เนี่ยโกหกไอ้โกหกอ่ะโกหกคนในโซนอีกแล้วว่าพี่เนม ไอ้พี่สุ่มห้องไปใช่ไหมแล้วก็โกหกว่าพี่เนมแล้วคนสองคนเอ้ยเอ้ยเจอพี่เนมเนี่ยตกใจเลย <laughs> ผมดู ขำเลย
โอเคเดี๋ยว
อ๋อพี่เนมนี่นะพี่เนมตัวจริงโกหกโกหกโกหกแฟนคลับอะโอ้โห
ผมไปแล้วนะพี่ชื่ออะไรนะเดอะทอยเดี๋ยวพี่เดอะทอย
ผมชื่อ ผม
ใช่ครับ
เหรออาร์มทอยตัวเล็กครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้
เออได้ครับแจกวาร์ปมาเลยนะน้องเมย์มีวาร์ปไหมอะที่แรก
นี่โอ้โหไม่มา
ที่แรกอ่ะผมจะ <laughs> ผมเห็นน้องเมย์เขาไงที่แรกผมว่าจะมาปั่นน้องเมย์เขา
อ๋อเนี่ยพี่ก็ชอบปั่นนะพี่สมห้องมาก็ปั่น
<laughs> พี่รู้แล้วเนี่ย
มั่วเลย อ้าวก็ผมติดตามไงผมติดตามไง
เฮ้ยขอบคุณครับ พิมพ์แจกวาร์ปมาได้เลยครับเดี๋ยวให้ในคลิปให้
ไม่รู้ไม่เคยเจอตัวจริงอะนะ
โอ้
เนี่ยผมเพิ่งจะเข้าเกมมาไงแล้วก็ผิดกันกับแฟนผมก็เลยเข้าเกมสุ่มห้อง
อ๋อครับผมเดี๋ยวโอเคครับขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมไปปิดคลิปก่อนนะครับครับ
ครับสวัสดีครับเฮ้ยผมขอพี่เป็นเพื่อนได้ไหมเพื่อนในเกมครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผม add ไปอ่ะ ครับ
ครับขอบคุณครับเนี่ยผมก็ทำเนี่ยพี่ก็ว่าเออมีคนขอว่าเดี๋ยวผมขอเป็นเพื่อนพี่ในเกมให้พี่ก็โอเคแล้วพี่ก็แบบว่าเพิ่มก่อนเลยอ่ะพี่เพิ่มก่อนเลย
ใช่ครับ
ทุกครั้งเลย
ครับผมเดี๋ยวผมไปปิดคลิปก่อนนะครับ
ขอให้1 ล้าน sub ไวๆนะครับ
ครับขอบคุณครับ <laughs> โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ นี่ ท่าใหม่ ผมสุ่มยังไม่ได้เพจไม่พอ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเติมเพิ่มทีหลังแล้วก็เจอกันในโซนฟรีสไตล์ไม่รู้ว่าจะแต่งเป็นอะไรถ้าชุดนี้ก็เท่นะ โอเคประมาณนี้ละกันสำหรับตัวละครใหม่สกายเลอร์ฟังเสียงก่อน นี่ไป แต่แนวแต่แนวแต่แนว โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายรักทุกคนจุ๊บๆเพื่อเธอ